เจนเกตวินิตครับ วันนี้เองผมก็มาเบิกสินค้าครับให้ลูกค้าครับ เพื่อนๆหลายๆคนที่เคยตามงานกับผมนะจะเห็นนะครับว่าผมเนี่ย สามารถขายสินค้าได้จริง ๆ เกือบทุกวันครับ แล้วก็มีออเดอร์ทุกวัน บางวันก็มาก บางวันก็น้อย แต่การขายสินค้าในผ่านออนไลน์เนี่ย ทำไมผมขายได้ทุกวัน แล้วเพื่อนๆหลาย ๆ คนครับก็แปลกใจเหมือนกันว่าเฮ้ยขายเก่งจังขายดีจังจริงๆแล้วไม่ใช่ครับ ผมทำระบบออนไลน์อย่างที่ถูกต้องและถูกวิธีครับ เพราะว่าหลายคนที่เราเห็นอยู่ใน Facebook ใน LINE เนี่ย ส่วนใหญ่จะบอกทำธุรกิจออนไลน์ผ่าน Facebook ผ่าน LINE แต่ผมถามก่อนครับ สิ่งที่ท่านโพสต์กันมาทำกันมาเนี่ย ผลตอบรับหรือผลลัพธ์ เห็นผลไหม ท่านเพื่อนขายสินค้าผ่านออนไลน์ผ่านเฟซกับไลน์เนี่ยผมถามก่อนครับว่าขายได้จริงไหม ทำไมผมขายของออนไลน์ผมขายได้ ตรงนี้ครับมันมีเทคนิคและมีวิธีการ ถ้าอยากจะรู้ครับว่าทำออนไลน์และขายสินค้าออนไลน์ โดยที่คุณไม่ต้องเป็นง้อ ไปตื้อไปสาธิตสินค้าขายให้ใครเลย แต่เราขายด้วยระบบ ออนไลน์อย่างแท้จริง อยากจะรู้ครับวิธีการแบบไหนและอย่างไรครับ และอยากมีออเดอร์อย่างนี้ทุกวันครับ ติดต่อกันมานะครับ ตามเบอร์โทรข้างล่างครับ ยินดีให้คำปรึกษาทุกๆคนครับ ครั้งหน้าครับและอย่าลืมกดช่องติดตามครับผมเราจะได้ อัปเดตข้อมูลต่างๆ กันอยู่ตลอดเวลาครับสวัสดีครับ